ก่อนเกิดคุณเลือกระดับการเกิดไม่ได้ครับ แต่ว่าหลังจากการเกิดคุณเลือกระดับการเกิดได้ สิ่งนี้โอป้าเคยเรียนนะครับ ตอนที่โอป้าเรียนโค้ชมา ตอนแรกโอป้าก็ไม่เข้าใจ แล้วก็รู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิต รู้สึกโทษพ่อโทษแม่นะครับทำไมแบบที่บ้านถึงล้มละลายนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ วันนี้เราเลือกระดับการเกิดได้จริง ๆ คือเราจะต้องจงใจสร้างบางอย่าง เช่น เวลาที่คุณใช้ชีวิตในทุกๆวันเนี่ย สิ่งที่คุณกิน สิ่งที่คุณอ่าน สิ่งคุณสิ่งที่คุณเสพต่างๆนานๆเนาะ หรือสิ่งที่คุณฝึกตัวเองเนี่ย คุณต้องจงใจครับให้มันถูกป้อนเข้ามาที่ตัวคุณ คนส่วนมากเนี่ยรู้สึกว่าให้คนอื่นเนี่ยป้อนมาหาตัวเอง ตกลงใครใช้ชีวิตคุณอยู่ครับ หลายครั้งเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าอ่อนแอ หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราถูกเปรียบเทียบ หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ถูกตัดสินต่างๆ คุณเชื่อไหมครับ มาจากการที่เราเนี่ยชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร หรือชอบไปรับเอาไอเดียที่คนอื่นเนี่ยเขาโยนให้กับเรา ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ ตกลงอ่ะชีวิตมันเป็นของใคร เพราะฉะนั้นนะครับหยุดการใช้ชีวิตตามคนอื่นมากเกินไป แต่จงใจสร้างว่าฉันเนี่ยอยากจะกินแบบนี้ ฉันอยากจะไปเที่ยวสถานที่แบบนี้ ฉันอยากจะใช้ชีวิตในแบบนี้ มันคือชีวิตที่คุณต้องการครับ เพราะฉะนั้นจงเลือกชีวิตที่คุณต้องการ คนที่จงใจสร้างและตั้งใจสร้างเท่านั้น จึงจะได้ชีวิตที่พวกเขาต้องการ เพราะมันคือส่วนลึกของจิตใจที่คุณต้องการ คุณอย่ายอมแพ้ตัวเองสิ เพราะสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือคนอื่นเนี่ยมาคอยเบียดบังให้คุณรู้สึกแพ้ แต่ใจคุณมันไม่ได้อยากแพ้หรอก แต่คุณแพ้ตามคำคนอื่น คุณรู้สึกท้อตามคำคนอื่น เลิกนะครับ ตอนนี้ชีวิตเป็นของเรา ใช้มันซะนะครับพิมพ์พร้อมกันครับ ชีวิตเป็นของฉัน โอปป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ